เตรียมพลิกชะตาธุรกิจ Shark Tank Thailand ซีซั่น 5 กลับมาแล้วพร้อมเงินลงทุนมากกว่า 500 ล้านบาท กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งกับรายการ Shark Tank Thailand ซีซั่น 5 ที่ในปี 2567 นี้จะมีเหล่านักธุรกิจ นักลงทุนผู้บริหารรวยระดับมหาเศรษฐีหมื่นล้านเบอร์ต้นของประเทศไทย พร้อมผนึกกำลังเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญ ที่จะเดินหน้าช่วยเหลือร่วมลงทุนให้กับผู้ประกอบการ นักธุรกิจ SME รายย่อย แบบเต็มที่จัดเต็ม วางตัวเลขในการระดมทุนครั้งนี้ มูลค่ารวมทั้งสิ้นมากกว่า 500 ล้านบาท สวนกระแสยุคข้าวยากหมากแพง เศรษฐกิจไทยที่กำลังตกต่ำ โดยนักธุรกิจผู้บริหารที่จะมานั่งแท่นเป็น Shark นักลงทุน นอกจากจะมาร่วมระดมทุน ยังมีการแนะนำในเรื่องกลยุทธ์เชิงรุก การทำการตลาด การวางเป้าในเรื่องตัวเลขของยอดขาย ยอดเงินลงทุน และยอดกำไรเม็ดเงินที่จะเติบโตขึ้น รวมไปถึงเคล็ดลับของการบริหารธุรกิจที่ดี ที่ถูกต้องควรวางแผนทำอย่างไร จึงจะประสบความสำเร็จได้ ติดตามรายการเรียลลิตี้ฟอร์มใหญ่ Shark Tank Thailand ซีซั่น 5 ได้ทุกวันอาทิตย์ เริ่มออกอากาศ EP แรกวันอาทิตย์ที่ 29 กันยา 2567 เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปทางช่อง 7 HD กด 35
ยังไงบ้างคะ
ก็ซีซั่น5ผมว่าเพิ่มความสนุกตรงนิชต้าครับ นิชต้าสนุกมากครับ ก็จะมีความตื่นเต้น แล้วก็ ผมว่าดีลหลายๆอันที่ผมได้มาก็ค่อนข้างที่คิดว่าเอาไปต่อยอดได้
ครับ ช้างหนุ่มครับเป็นไงบ้างครับซีซั่นนี้
ได้ครับก็เป็นซีซั่นที่ 5 นะครับจริงๆถ้าบอกว่าต่างจากซีซั่นก่อนๆก็ช่วงนี้อาจจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็ธนาคารอะไรอาจจะปล่อยกู้กันน้อยลงครับก็ Shark Tank ก็อาจจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เข้ามานะครับแล้วก็มี Shark ใหม่ๆหลายคนครับเดี๋ยวลองให้พี่เคนนี่ลองเล่าประสบการณ์กันมาวันแรกว่าเป็นยังไงบ้างมีไหมครับ
ครับ
ครับ
ดีเลยครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมาอยู่ท่ามกลาง Shark นะครับต้องอย่างอื่นอย่างแรกเลยต้องขอชื่นชมก่อนว่า Shark แต่ละคนเนี่ยวิสัยทัศน์ความรู้ความเข้าใจในเรื่องมุมมองธุรกิจเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับในรายการ Shark Tank Thailand Season 5 ครับ
ครับช้างนิชิต้าครับเป็นไงบ้างครับ
อ้อ <laughs> ดีใจ แล้วก็มีหมอนที่นุ่นอยู่ข้างหลังที่เป็นปลาหวาน เพราะเป็น shark ข้างนอก
ปลาหวาน ปลาหวานปลาหวานนี่อร่อยมากนะปลาหวานอ่ะ
ปลาหวาน ใช่ใช่ใช่
ปลาวานปลาวาน
ต้องยิ้มออกมาแล้วก็ต้องขอได้มาใช่ไหมจาก Shark แต่ละคน ที่เขามีไอเดียมาใหม่ๆ แล้วก็ดีใจที่มี press มาวันนี้
เออ
ที่มาดูดีลของเราวันนี้ ว่าใครจะแย่งกันได้ แล้วก็คุณที่จะขอแย่งกันมากกว่าคนอื่นนะจ๊ะ
ช้างกีล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เห็นการพัฒนาของ ผู้ประกอบการเยอะ ถ้าเทียบกับปีแรกอะนะฮะนี่ถ้าห้า น่าจะเป็นซีซั่นที่5เนี่ยก็ครับเห็นว่ามีความเข้าใจเวลามาเสนองานหรืออะไรเนี่ย ก็เป็นการพัฒนาที่ดี
คือถ้าถามผมเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือผมว่า founder สำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะลงหรือไม่ลงเนี่ยเราต้องดูว่า founder เขามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน เขากระหายมากน้อยแค่ไหน เขาอยากจะได้ธุรกิจเขามากน้อยแค่ไหน นั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่2ถึงผมถึงค่อยมาดูว่าแผนธุรกิจเขาเป็นยังไง แล้วก็การลงทุนต่างๆเป็นยังไง กำไรขาดทุนเป็นยังไง แต่ผมว่าอันนั้นไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดคือเราเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันเห็นตรงกันไหมแล้วมันสามารถเอาไปพัฒนาอะไรได้ ผมมองตรงนี้เป็นหลัก
ผมอาจจะเสริม ทาง Shark เต้อีกนิดนึงแล้วกันว่าสิ่งที่ผมอยากจะได้จากการมาครั้งนี้เนี่ยก็คืออยากจะมีโอกาสร่วม ส่งเสริมธุรกิจรุ่นใหม่ที่ เน้นเรื่องของ sustainability นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็จริงๆก็ดีใจเพราะว่าช่วงเช้าเรามีโอกาสได้ดูไปหลายโครงการ ก็มีหลายๆโครงการที่ช่วยมาสนับสนุนเรื่องการทำให้เกิดความยั่งยืน ลดเรื่องเกี่ยวกับ carbon footprint การลดขยะหรือการทำลายขยะอย่างมีระบบนะครับหรือแม้กระทั่งการไปช่วยเหลือ กลุ่มที่เป็น ของไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่ aging society หรือสังคมผู้สูงอายุก็มี solution ต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่นอกจากจะดูในการที่องค์กรเหล่านี้จะมีโอกาส เติบโตไปข้างหน้า แต่เขาจะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้สังคมบ้านเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นด้วยครับ
ถ้าผมเห็นอะไรบางอย่างในธุรกิจเนี่ยผมพร้อมจะลงทุนนะครับแต่ว่าถ้า คือต้องบอกว่าเราช่วยทุกคนไม่ได้ถูกไหมนั้นธุรกิจที่ผมคิดว่ามันดีคือธุรกิจที่เราคิดว่าเราเอาไปสามารถต่อยอดหรือว่าช่วยเขาให้เติบโตได้นะครับโดยที่มีเราเนี่ยเป็น partner ในการที่จะทำให้มันเติบโต
ค่ะช้างหมูก็ offer เหมือนกันวันนี้เป็นไงบ้างครับกับธุรกิจของเรา
อ๋อครับก็ได้ไปไม่กี่ดีลครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ก็เช่นกันครับเป็นธุรกิจที่คิดว่าเราช่วยเขาได้ครับแล้วก็เขาก็อยากให้เราช่วยด้วยนะก็เลยได้มีโอกาสได้ลงไปช่วยครับผม
ค่ะช้างนิสต้าค่ะเป็นไง
ก็ต้องพูดถึงว่าชอบที่คุณเคนนี่แล้วก็คุณเต้พูดมาเขาพูดคล่องมากๆเลย
เข้าไปใกล้
ที่นิชได้เดียวมา คิดว่าแบบมันเกี่ยวกับ feeling ที่เขาก็อยากได้มากับนิชเหมือนกัน
อืม
เพราะนิชไม่ได้มีอะไรที่ offer ได้ที่เป็นอะไรที่ normal
อืม
มีอะไรตื่นเต้นอ่ะ <laughs> so ฉันรู้สึกว่าใครที่มาได้เดียวกับนิชก็ต้องได้อะไรที่ตื่นเต้นขึ้นมาแล้วคุยมาไม่ได้จนที่แบบมันเกิดขึ้นมาได้
ผมว่าต้องไปลองดูเองครับน่าจะสนุกมันจะมีความมั่วๆอยู่ครับแต่สนุกดีครับเชื่อผมสนุกดี
คุณเคนนี่ล่ะคะเป็นไงบ้าง Shark เคนนี่นั่งแท่นมานั่งแท่นเป็น Shark ครั้งแรกด้วย
ใช่ใช่ครับก็อย่างที่
มาร่วมกับ Shark หลายๆท่าน
ครับก็ดีใจเพราะว่า ต้องบอกว่าอันเนี้ยก็เป็นส่วนสำคัญนอกจากแค่เรื่องว่า ทาง Shark ต่างๆเนี่ยมีการทำ funding ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการที่มี potential นะครับแต่ผมคิดว่าเนื้อหาที่เกิดจากตรงเนี้ยนะครับสามารถที่จะเป็นเรื่องที่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับกับธุรกิจตัวเองนะครับก็ผมคิดว่าเป็นรายการที่ดีมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
มีรับน้องอะไรไหมครับสำหรับ Shark
มีอะไรนะครับมีอะไร
รับน้องรับน้อง
รับน้องใหม่
รับน้องโอ้ยผมไม่รับเนี่ยช่วยเนี่ยช่วยเขาเนี่ยช่วยเขา
รับน้องใหม่
จริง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 อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงยอมรับยอมรับ
ไม่มีรับ
นะครับ
อยากให้ลองดูนะครับน่าจะสนุกครับซีซั่นนี้
ใช่ครับก็ทางช่อง
เห็นว่า
7 HD ครับ
ครับ
ปีนี้มีเหรียญ golden ครับมันพิเศษกับปีอื่นยังไงครับ
อ๋อ
หมู
ยังไม่ได้ใช้นะครับปกติแต่จริงจริงๆมีตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้ลองใช้ไปอารมณ์ก็ประมาณว่าเวลาถ้าเกิดว่าแย่งกันอยู่แล้วจะไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ให้หยิบเหรียญอันนี้ขึ้นมา offer ได้ครับก็จะกลับไปเป็นดีลแรกที่ทางผู้ประกอบการขอมาแล้วก็ถ้าใครใช้อันนี้ก็คือจะได้ไปครับผม
แต่อาจจะต้อง bid เพิ่มราคาสมมติมันเหมือนกับโชว์รวยไปหน่อยผมเลยไม่ใช้
อ่า <laughs> โอเคให้เพิ่มราคาแข่งกันไปเรื่อยๆถ้าใครอยากได้ครับผม
อย่างผู้ชมจะได้อะไรจากรายการนี้บ้างครับ
โอ้
น่าจะเยอะ
ผมว่าเยอะนะคือได้มุมมองการทำธุรกิจได้วิธีการทำธุรกิจได้วิธีคิดในการทำธุรกิจวิธีการทำ funding คือผมจะบอกหลายๆครั้งว่าถ้าผู้ประกอบการอยากจะมาแล้วก็เสนอเงินลงทุนเนี่ย ต้องคิดมาดีๆคือไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่รายการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่มันเป็นการลงทุนมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นการที่แบบเราจะมาแจกเงินไม่ใช่ต้องคิดดีๆคิดให้รอบด้านว่าการที่คุณจะเอาเงินเราไปได้เนี่ยคุณต้องคิดว่าสมมติถ้าผมไปอยู่ใน
ไม่ใช่แจกเงิน
เขาเรียกว่าอะไรในชูของคุณเนี่ย คือเหมือนกับเราลองกลับกันดูอ่ะคุณจะลงทุนไหมธุรกิจที่คุณเสนอมาคือถ้าคุณยังคิดว่าเฮ้ยคุณมีดาวเอ้ยผมไม่ลงดีกว่าเพราะว่ามันไม่น่าจะได้กำไรกลับมา มันก็เหมือนกับที่ Shark คิดเพราะฉะนั้นก็จะอยากให้ไปคิดดูดีๆว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยเราคิดมาแล้วดีจริงๆแล้วธุรกิจมันน่าลงทุนจริงเลยกล้าเอามาเสนอ ครับ
เราได้ความบันเทิงด้วยเพราะถ้ามีนิชิต้ายิ่งบันเทิงใหญ่เลย
ความคาดหวังของซีซั่นนี้ครับเป็นไงบ้าง
อ่ะกิด
เอาเลยเอาเลย
ลุยนะครับกิดเอาเลยกิดเอาเลย
เอาเลย
คือ ผมว่าเราความคาดหวังผมเนี่ย มันบอกไม่ได้เพราะผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าดีลที่ผมได้มา3อัน3อัน4อัน ผมคิดว่าเป็นดีลที่เราสามารถเอาไปพัฒนาต่อได้หรือต่อยอดได้
สุดท้าย
สุดท้ายเอานี่ครับเนี่ยลองนิชาพูด
ฝากติดตามชม
นิชาพูด
Shark Tank Thailand ซีซั่น5หน่อยครับ EP แรก
เดี๋ยวต้องให้
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
29 กันยายนนี้
เดี๋ยว
พูดไหวไหม
ครับ
เดี๋ยวต้องให้มีคนนำตัวด้วยนะคะ
พูด
ครับ
พูดสิ
ฝาก
อ๋อได้ครับ
หมูดีกว่าหมูดีกว่า
ถามเลยค่ะ
29 กันยายน EP แรกครับ
ได้ครับก็ฝากรายการ
อ๋อ
Shark Tank Thailand ซีซั่น5นะครับทางช่อง 7 HD วันที่ 29 กันยายนนี้
ธันวา
กันยา
นะครับ
เอ้ยกันยา
ทุกวันอาทิตย์
กันยา
กันยา
ครับ
เป็น EP 1 นะครับแล้วก็
กันยายน ครับ
เดี๋ยว
สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ด้วยนะครับซีซั่นนี้นะครับฝากติดตามครับผม